สวัสดีค่ะ แม่ฝ้ายป้ายยากลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมารีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการของลูกน้อยนะคะ ในช่วงวัย 6-12 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นวัยที่มีของเล่นเยอะมาก เยอะแบบโห ไม่เคยคิดเลยว่าจะซื้อของให้ลูกเยอะเท่านี้นะคะ คือส่วนตัวก่อนอันนี้ก็แบบจะไม่ซื้อของเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่ความคิดค่ะคุณแม่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีของกลับมาให้ลูกทุกครั้งเราออกไปข้างนอกนะคะ กด F ตลอดนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้นะคะ เขาจะมีความสนใจในเรื่องการเล่นการหยิบการจับเยอะมากๆนะคะ แม่ก็เลยอยากจะ support การเล่นให้เต็มที่นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเน้นเป็นของเสริมพัฒนาการนะคะ ก็จะหยิบออกมาบางชิ้นในที่แบบแม่มีที่บ้านเนาะว่าเป็นชิ้นที่แบบเฮ้ยใช้รู้สึกว่าเห็นพัฒนาการของลูกอะชัดเจนนะคะ ส่วนของเล่นที่เล่นเพลินๆอย่างเงี้ยแม่ก็จะไม่ได้หยิบออกมาเนาะแม่บ้านไหนนะคะ เป็นสายชอบซื้อของนะคะ เป็นสายอยากเสริมพัฒนาการนะคะ คลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ คลิปที่แล้วแม่ก็พูดไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นที่แบบคุ้มค่าในการลงทุนมากๆนะคะ คือ Around We Grow นะคะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เนาะนี่เห็นไหมก็แม่ก็ยังให้เล่นอยู่จนถึงพวกนี้ขวบหนึ่งก็ยังเล่นนะคะ ก็จะเป็นแบบ เนี่ยเป็นเสียงต่างๆนะคะ ของเล่นเยอะแยะมากลูกก็คือชอบมากนะคะ ตั้งแต่ 6 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มเดินหมุนในเก้าอี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแม่ก็ถอดออกมาแล้ว ถอดเก้าอี้แล้วเพราะลูกเขาน้ำหนักเกินแล้วนะคะ ก็เป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะธรรมดาเลยนะคะ เอาไว้ให้วางให้ลูกมายืนเกาะเดินวนๆรอบๆเล่นได้นะคะ ตัวนี้นะคะคุ้มค่าในการลงทุนมากๆนะคะ ราคาแรงจริงแต่ว่าใช้แล้วดีจริงๆนะคะ ลูกมีประสาทสัมผัสในการรู้จักสี รู้จักเสียงเพลงแบบกดจับต่างๆ มีของเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของลูกบอลค่ะ คือเป็นอะไรที่อันเนี้ยไม่แพงแล้วก็คุ้มค่าที่จะมีมากๆนะคะ เป็นลูกบอลกลมๆ บางบ้านนะคะเขาก็ทำเป็นบ่อบอลเนาะ เหมือนแบบทำเป็นบ่อแล้วก็ใส่บอลเข้าไปนะคะ แต่ส่วนตัวของแม่ฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนวางๆทิ้งเอาไว้ เพราะว่าไม่อยากให้มันทับๆกันเยอะ มันก็จะเป็นฝุ่นเนาะ หรือบางทีมีตัวมีแบบแมลงตกเข้าไปก็จะไม่เห็นนะคะ ลูกก็คือชอบมาจับ ทำแบบนี้มากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อันนี้เห็นชัดเจนว่ากล้ามเนื้อเขาอะค่ะ เห็นชัดเจนมากว่าเขาจับเขาเคาะบอลนะคะ เป็นอะไรที่ต้องลงทุนมากๆเลยค่ะ เวลาเลือกซื้อบอลนะคะ อย่าไปเลือกเกรดของถูกมากนะ ดูให้ดีนะคะ เกรดพลาสติก BPA ฟรีไหม เอาเข้าปากได้ไหมนะคะ ปลอดภัยแค่ไหนนะคะ ก็ดูให้ดีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นพวกยางกัดๆนะคะ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ยังเล่นยางกัดอยู่นะคะ แม่ก็จะมียางกัดที่แบบเป็นหนีบตามเสื้อผ้าเขาได้ บางทีไปข้างนอกเนาะ วัยนี้เนี่ยจะเริ่มหยิบของแล้วปล่อยของแล้ว ก็ต้องมีหนีบติดเอาไว้นะคะ พวกแบบเป็นเซตแบบนี้นะคะ ก็ชอบกัดมากนะคะ ยางกัดก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบเพลินๆเนาะ บางทีเด็กฟันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แบบคันเหงือกนะคะ ยางกัดก็จำเป็นต้องมีค่ะอีกอย่างนึงนะคะที่เคยพูดไปแล้วเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าก็ยังเล่นอยู่ ตอนนี้ขวบหนึ่งก็ยังเล่นอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ วัวชวนคลานนะคะ คุ้มค่ามากๆตัวนี้ตั้งแต่สมัยแบบยังคลานเพิ่งหัดพลิกหัดคลานดูพี่วัวร้องเพลงพี่วัวคลานเนาะตอนนี้ขวบหนึ่งแล้วนะคะก็ชอบถือพี่วัวแบบเปิดเพลงแล้วก็หิ้วไปรอบห้องเลยรู้สึกว่าคุ้มในการลงทุนมากๆแล้วก็พี่วัวเนี่ยเขาจะมีรีโมทมาให้นะคะก็เก็บให้ดีนะคะเพราะรีโมทเนี่ยจนถึงช่วงขวบหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นแบบของรักของหวงสังเกตสภาพได้เยินมากก็คือทั้งอมทั้งกัดนะคะแล้วก็ถือตลอดเวลานะคะอันเนี้ยแนะนำซื้อไว้ลงทุนคุ้มแน่นอนนะคะแล้วก็เขาจะเปิดเพลงอัดเสียงเล่านิทานได้บางทีแบบนั่งอยู่ในห้องแม่ก็เปิดเป็นเพลงทิ้งไว้ได้นะคะตัวนี้นะคะแนะนำดีงามมากอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำนะคะในช่วง6เดือนเป็นต้นไปนะคะก็คือเริ่มลงน้ำได้แล้วนะคะแม่ก็แนะนำนะคะถ้าเกิดแม่ๆจะอยากให้ลูกลงเล่นน้ำนะคะก็1ดูชุดว่ายน้ำให้ดีนะคะถ้าเกิดเป็นแบบ outdoor มากอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูเป็นพวกแบบชุดว่ายน้ำคุมอุณหภูมิของเด็กนะคะก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเปลี่ยนอุณหภูมิไม่เยอะมากไปก็ช่วยให้ลูกไม่ป่วยนะคะแล้วก็พวกห่วงยางนะคะแม่ใช้ของตัวนี้นะคะเดี๋ยวรูปให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่แบบเล็กมากอ่ะ3เดือนก็ลองให้เล่นแล้วอ่ะ6เดือนก็คือชอบมากนะคะเริ่มว่ายน้ำตีขาเองได้นะคะตัวนี้นะคะใครเป็นสายชอบแบบกิจกรรมหน่อยเนาะอยากให้ลูกแบบได้เล่นน้ำนะคะก็ซื้อตัวนี้ไว้นะคะแม่ใช้ของ Mambobaby นะคะก็ work มากนะคะดีงามนะคะแล้วก็พกพาไปได้ลายน่ารักลูกลงสระน้ำนะคะถ่ายรูปออกมานะคะน่ารักมากๆเลยต่อไปค่ะที่อยากแนะนำอยากแนะนำทุกชิ้นเลยอ่ะอันนี้ดีจริงๆต้องมีทุกบ้านนะคะคือหนังสือผ้าค่ะหนังสือผ้าหนังสือพลาสติกนิ่มๆนะคะแม่พูดไปแล้วรอบที่แล้วมั้งว่าหนังสือผ้ามันต้องมีเพราะเด็กบางคนนะเปิดหนังสือแล้วหนังสือที่เป็นแบบกระดาษมันบาดมือลูกฝ้ายเคยโดนบาดไปแล้วนะคะแม่ก็เลยแบบมีหนังสือผ้าเยอะมากอันนี้หยิบมาเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะก็แบบเนี้ยได้เลยนะคะเขาอะตั้งแต่เล่นหนังสือผ้ามาจนตอนนี้ขวบนึงแล้วอะเขาแบบเขาเหมือนรู้ว่าคืออะไรอันนี้ดีมากแล้วก็เล่มนี้แม่ชอบมากรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ work มากเคยทำในแบบพวก story รีวิวไปอะชอบมากอันนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ข้างล่างนะมันเป็นแบบตุ๊กตาที่แกะออกมาปุ๊บ เอาไปทำกิจกรรมในหนังสือกินข้าวอย่างเงี้ยอาศัยไปกินข้าวเปิดประตูปุ๊บเจอป๊าป๊า เปลี่ยนเสื้อผ้าเปิดปุ๊บอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ลูกแม่อะขวบนึงอะ จับเด็กบอกว่าอาบน้ำพาอาบน้ำได้อย่างเงี้ยคือเล่มนี้เหมือนทำให้เขาแบบรู้จักการแบบการทำกิจกรรมอะไรเงี้ยบอกว่าอาบน้ำก็คือจับลงอ่าง อีกแบบหนึ่งมีเป็นแบบ cooking นะคะใครชอบสาย cooking ก็ทำอาหารต่างๆนะคะเนี้ยดีงามมากคือรู้สึกว่าหนังสือผ้าแล้วเป็นแบบเหมือนมีกิจกรรมให้ทำอย่างเงี้ย work มากๆเลยเราไม่แพงด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะที่ดีนะคะคือหนังสือเพลงนะคะเป็นกดๆแล้วก็เป็นเพลงตอนนี้ของลูกเล่นอยู่นะคะก็เลยไม่กล้าเอามานะคะเป็นเหมือนแบบเปิดปุ๊บแล้วก็กดแล้วก็จะเป็นเพลงเขาก็จะชอบมากลูกฝ้ายเนี่ยคือกดปุ๊บโยกเลย แบบมีดนตรีในหัวใจมากกดปุ๊บโยกโยกโยกฟังนะคะ คืออันนี้คือ work มากแนะนำติดบ้านไว้ก่อนนอนก็กดเพลงได้เล่านิทานได้ต่างๆนะคะ ดีงามมากๆเลย พูดถึงตัวนี้อาบน้ำไปแล้วเนาะก็กิจกรรมในห้องน้ำของลูกนะคะ คือการอาบน้ำนะคะ ก็แนะนำนะคะ ซื้อของเล่นไว้ในห้องน้ำได้ด้วยนะคะ แม่ช่วงนี้เนี่ยเขาไปเริ่มวัยเริ่มแบบเริ่มหยิบเริ่มจับเริ่มเล่นเนาะแม่ฝ้ายเนี่ยก็คือจัดเต็มผนังในห้องน้ำเลยนะคะ
มีแบบใส่น้ำแล้วก็ไหลลงมา มีตัวตุ๊กตาลอยนะคะ
ให้เขาเนี่ย enjoy อยากอาบน้ำเด็กบางคนเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำเนาะก็พอมีของเล่นเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยากอาบน้ำมากขึ้นนะคะ หลอกล่อไปได้นะคะแล้วก็เพลินๆบางทีแบบเราสระหัวให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็มีของเล่นดูเดินนะคะ ก็เป็นอะไรที่แนะนำนะคะของเล่นในห้องน้ำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ค่ะเห็นผลในด้านพัฒนาการชัดมากๆนะคะ ก็คือเจ้าตัวสวนแครอทอันนี้คือ ที่สุดคือลูกอะตอนนั้นอะประมาณช่วง6เดือนเพิ่งเริ่มต้น6เดือนนะแม่ก็เอามาแบบตอนนั้นก็คือยัง grab อะไรได้ไม่ค่อยแข็งนะคือแบบเริ่มจับแต่ว่ายังจับหยิบไม่ค่อยเก่ง
อันนี้แม่ก็หยิบให้ดูเนาะหยิบให้ดูไปเรื่อยเนี่ยเก็บแครอทเก็บแครอทเก็บแครอทอย่างนี้นะ
อยู่มาวันนึงอะเขาก็หยิบขึ้นมาเองได้ แบบหยิบขึ้นมาเองได้เลยคืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเด็กบางคนอะการพัฒนาการการจับอะเขาจะได้แค่จับปุ๊บแล้วก็ปล่อยจับปุ๊บแล้วก็ปล่อยตอนนี้แนะนำฝึกพัฒนาการได้ดีงามมากๆจนตอนนี้ขวบหนึ่งก็ยังเล่นอยู่ตั้งแต่6เดือนก็คือเล่นมาตลอดเริ่มแบบรู้เรื่องมากขึ้นนะคะเริ่มเก็บเป็นแล้วก็แบบโอเคหยิบปุ๊บใส่ที่เดิมนะคะเขาก็จะเอามากลับคืนเป็นอย่างต่อไปนะคะก็คือกล่องกิจกรรมค่ะพวกแบบกิจกรรมที่กดแล้วเป็นเพลง ต่างๆนะคะหรือว่าแบบเนี่ยอย่างนี้นะคะ มีเพลงต่างๆตัวนี้ซื้อเลยนะคะแม่คุ้มมากเล่นได้ยาวๆตั้งแต่สมัยนอนคลานเล่นจนตอนนี้นั่งเล่นเดินถือเล่นนะคะชอบมากกดเป็นเพลงต่างๆนะคะใครอยากซื้อกล่องกิจกรรมนะคะก็ดูพวกบอนเบเบ้หรือว่าพวกลักษณะประมาณนี้เอาไว้ได้นะคะที่แบบเป็นกองๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย work ได้ใช้แน่นอน
Work ทุกอัน
เยอะไหมเยอะหรือยังยังไม่เยอะเนาะยังไม่ถึงครึ่งทางไปต่อค่ะแล้วก็มาเรื่อยๆนะคะจนช่วงเขาประมาณอ่ะ9เดือนแล้วกันเนาะ9เดือนนี่คือเริ่มคลานบางคนเริ่มเดินเริ่มยืนนะคะก็แนะนำพวกที่แบบมีแบบ movement ชัดเจนนะคะก็พวกของเล่นที่เป็นรถอย่างเงี้ยคือแม่ก็จะ ฟู่แบบให้เขาเห็นอ่ะเขาก็จะแบบเริ่มถ่ายเริ่มเห็นระยะรู้ว่ามีการระยะคลานประมาณนี้จากของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็เอาบอลนะคะบอลที่เราซื้อไว้ตั้งแต่แรกเนาะก็มาแบบกลิ้งให้เขาเห็นระยะได้ระยะการเคลื่อนไหวเห็น movement ต่างๆนะคะช่วงนี้นะคะแนะนำควรเริ่มมีเริ่มแบบเป็น movement มาได้เลยนะคะหรือบางคนถามว่าเฮ้ยแบบรถหัดเดินเป็นยังไงบ้างนะคะที่เป็นรถเข็นแล้วเดินแม่ก็มีค่ะแต่ชิ้นใหญ่แม่ไม่ได้มาถือไว้เนาะก็แม่ซื้อมาตอนเขาประมาณ11เดือนนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มเดินเยอะเดินเยอะมากจนแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดมีอะไรเกาะแล้วเดินในบ้านอ่ะก็คงจะชอบอะไรเงี้ยซึ่งซื้อมาก็คุ้มนะแล้วแม่ก็ซื้อแบบที่มันแบบมันมีเป็นแผ่นของเล่นอ่ะคือบางทีเขาแบบไม่เดินแล้วเขาก็มานั่งเล่นนะคะมานั่งกดแผ่นของเล่นได้นะคะก็อันนี้ก็คุ้มดีนะคะหัดเดินถามว่าควรในการลงทุนซื้อไหม ถ้าเกิดซื้อได้ซื้อเลยค่ะ แต่แนะนำนะคะ ซื้อแบบที่มันเป็นแบบมีสามารถปรับหน่วงได้อะบางยี่ห้อมันแบบเร็วไปลูกก็จะเดินไม่ทันก็ล้ม หรือบางทีหนักไปก็เดินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ไปซื้อตามแม่ฝ้ายได้เลยตัวนี้ ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ที่ช่วงเริ่มเดินเนี่ย เวลาเดินเนี่ยเขาจะไม่เดินธรรมดาแม่ เขาจะเดินแล้วเขาจะมีของถือที่มือชิ้นหนึ่ง บ้านไหนเป็นมั่ง ต้องเป็นทุกบ้านเพราะฝ้ายเห็นหลานฝ้ายเป็นทุกคน ถือชิ้นหนึ่งที่มือแล้วก็เดินเป็นอุรังอุตังอย่างเช่นอันนี้มีใช่ไหมถือแล้วก็จะเดินเดินภูมิใจในการถือ บางคนก็รีโมทบางคนก็ขวดน้ำต่างๆ ที่แม่ไม่ให้ถือก็จะเอามาถือนะคะ ซึ่งแม่ก็เลยจะพยายามหาของที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนมือถือของผู้ใหญ่นะคะ มาให้ถือนะคะ ซึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งสุดท้ายก็จะมาจับรีโมทแอร์อยู่ดี แต่ว่าอันนี้ก็เอาไปแบบแลกเปลี่ยนพอได้อยู่นะคะ ก็พยายามหาของที่มันเป็นแบบเนี่ยพวกเนี้ยมีหมดเลยเยอะมากนะคะ พวกของเล่นถือๆนะคะ มันทำให้เขาแบบเหมือนภูมิใจในการถือของอะ่ะ แต่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นสำคัญมากๆ แม่ขอบอกนะคะ ถ้าเกิดลูกถือของอยู่ อย่าไปดึงออกจากมือ อย่าไปแย่ง ต่อให้บางทีเราจะเปลี่ยนไปทำอะไร เช่น ลูกจะต้องไปอาบน้ำแล้ว หรือมากินข้าวแล้วนะคะ ให้แบบค่อยๆหยิบออกมาดีๆ หรือว่าแบบแลกเปลี่ยน เช่นแบบลูกค้าแบบอันนี้นะ ขอได้ไหมอะไรเงี้ยจากมือเขาถ้าเกิดเขาไม่ให้อย่าไปดึงนะ เด็กคือห้ามแย่งของจากมือนะคะ เป็นจิตวิทยานะคะ ถ้าเกิดแม่ไปแย่งของจากมือเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นเด็กฉุนเฉียวง่ายแล้วจะเป็นเด็กที่แบบไม่ยอมบางทีเขาแบบเศร้าใจร้องไห้แล้วแบบเสียใจมากก็มีนะฝ้ายเนี่ยถ้าเกิดแบบเขาถือของบางอย่างอยู่แล้วฝ้ายไม่ชอบ เช่นบางทีเขาเอาแบบรีโมทแอร์ที่บ้านไปถือฝ้ายไม่อยากให้เล่นฝ้ายก็จะของนี้ของเขาไปเปลี่ยนฝ้ายก็จะแบบแลกกันนะแลกกันได้ไหมอะไรเงี้ยให้เขาอะยื่นมือมาจับชิ้นใหม่ก่อนแล้วค่อยดึงของชิ้นเก่าออกจากมือให้เขารู้สึกว่าแบบเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยอันนี้เป็น trick นะคะ คุณหมอก็บอกมานะคะ ว่าควรทำแบบนี้ควรแลกเปลี่ยนควรให้เขารู้สึกว่าแบบไม่ได้เอาของเขาไปอ่ะมันก็จะดีกว่านะคะ ต่อไปค่ะที่ดีแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพวกการ์ดคำศัพท์รูปสัตว์ต่างๆนะคะ dog อย่างนี้นะคะ bee อะไรอย่างนี้นะคะเป็นแบบเป็นการ์ดการเรียนรู้ของเด็กนะคะ อันนี้เนี่ยแม่ได้มาฟรีบนเครื่องบินการบินไทยนะคะ ก็พวกการ์ดคำศัพท์นะคะ แนะนำอันนี้จะรู้เรื่องในช่วงของฝ้ายช่วงวันแบบเริ่มขวบหนึ่งนะ ก็จะเริ่ม get มากขึ้นเริ่มเล่นอย่างเงี้ยก็สอนไปเรื่อยๆนะ เหมือนเราแบบใส่ความรู้ insert เข้าไปอ่ะเขาจะยังไม่ get ทันทีนะบางคนแบบหวังผลเลยว่าลูกต้องรู้ว่าแบบแบ๊ะแบ๊ะคืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทันทีนะแม่มันต้องแบบใช้เวลามันสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนวันที่เขารู้เรื่องนะคะเขาก็จะเริ่มสามารถตอบออกมาได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นช่วงเริ่มแบบประมาณวัย 10 11 12 เดือนเนาะก็จะเป็นเล่นเริ่มแบบเริ่มนั่ง เริ่มลุกนั่งเองได้นะคะ แม่ก็จะให้เล่นอันนี้ แล้วลูกชอบมากคือแบบนั่งตี แบบมันเหมือนเป็นการทำให้เขาแบบมีประสาทสัมผัส แล้วก็รู้จักเสียงดนตรีที่สร้างแล้วมันเกิดขึ้นเองได้ไม่ใช่ไปกดแล้วแบบเป็นเพลงขึ้นมาเนาะอันนี้คือเขาตีแล้วเกิดเสียงเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดีงามมากๆนะคะ หรือว่าพวกที่เป็น จับเจิบแบบนี้นะคะ เขาจะเริ่มใช้กล้ามเนื้อเป็นแบบหยิบแล้วดึงขึ้นมาเป็นดีงามมากแม่คือใส่ของไปข้างในนะเขาก็จะหยิบขึ้นมา อย่างเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆนะคะบางทีเขาหยิบขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นก็สอนเขาก็แบบทำยังไงนะคะพวกเนี้ย อันนี้แนะนำ work มากๆนะคะทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะแบบดึงของเป็นเก็บของเป็นนะคะหรืออีกอย่างที่ดีงามนะคะก็คือบางทีตอนนั่งเล่นอันนี้ใช่ไหมแม่ก็จะปูบนเป็นแผ่นรองคานเนาะแผ่นรองคานจิ๊กซอว์ที่แม่ใช้นะคะเดี๋ยวดูให้ดูอันนี้เป็นแบบที่แม่ใช้เราชอบมากๆนะคะมันจะหนาแล้วก็สามารถที่จะหยิบแผ่นรองคานออกมาแล้วก็แบบกดเข้าไปได้คือที่โรงเรียนที่เคยไปเรียนมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแผ่นเหมือนกันแล้วเขาก็จะหยิบขึ้นมาเป็นตัวอักษรแล้วก็ให้ลูกเนี่ยดึงขึ้นแล้วก็ใส่คืนไปก็จะมีเป็นคำศัพท์แบบ tap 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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือทำที่บ้านได้เลยเพราะเรามีเป็นแผ่นนี้เนาะลูกก็นั่งเล่นจากตัวแผ่นหรือว่าเล่นจากตัวพวกนี้ก็ได้นะคะดีงามมากแผ่นรองคานอันนี้ก็ของ Mamamo Thailand นะคะอยากจะให้ลูกแบบเสริม skill พัฒนาการการหยิบการจับรู้ว่าการเอาขึ้นเก็บลงทำยังไงนะคะก็มาซื้อไว้ได้เลยค่ะแล้วก็มาต่อที่ตุ๊กตานะคะในช่วงประมาณ10เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มมีตุ๊กตาที่แบบเขาชอบประจำนะอย่างลูกฝ้ายเนี่ยก็จะมีเป็น2ตัวนี้เขาก็ชอบนะคะนี่คุณพ่อซื้อมาให้เป็นแบบ กดแล้วเป็นเพลงอันนี้คือโคโค่เมลอนนะคะซึ่งวิธีการเล่นตุ๊กตาของเขานะคะแนะนำว่าแม่ตั้งชื่อตุ๊กตานะเขาจะรู้ว่าต่อไปว่าไปหยิบเจเจมาเขาจะรู้นี่คือเจเจหรืออันนี้อันปัง หยิบอันปังมาเขาก็จะรู้ว่าคืออันปังฝึกแบบเนี่ยเรียกชื่อประจำของเขาเขาเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยคือเจเจบางทีก็หยิบมาเอาเจเจมากอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตุ๊กตาต่างๆนะคะมีไว้แล้วตั้งชื่อให้เขาไว้นะคะแล้วก็พยายามให้เขาลูกแบบอันปังอยู่ไหนไปเอาพี่อันปังมาไปเอาพี่แบบพี่หมีมาอะไรเงี้ยเขาจะรู้นะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับมาแชร์กันค่ะตุ๊กตาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะก็คืออันนี้แม่แม่ถามฝ้ายมาเยอะมากเพราะฝ้ายลง story บ่อยนะคะลูกก่อนนอนตั้งแต่เด็กเลยนะคะแม่ก็จะแบบเป็นเปิดมันจะเป็นแบบเป็นดาวขึ้นมานะคะแล้วข้อดีคือมันไม่หมุนมันแค่เป็นดาวแล้วเป็นแสงข้อดีคือมันไม่เวียนหัวอันนี้ของ VTech นะดีมากๆเลยแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นเล่านิทานเป็นเสียงแบบเสียงฝนตกหรือว่าเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คุ้มค่าในการลงทุนแล้วก็อันนี้แนะนำตอนคืนบางทีเปิดเอาไว้มันก็จะเป็นแบบ auto ถ้าเกิดเด็กร้องเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาเองเป็นแบบเป็นเพลงกล่อมอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ขวบหนึ่งก็ยังใช้อยู่ก่อนนอนบางทีก็เปิดเพลงไว้หรือว่าก่อนนอนเขาก็มากดเปิดเพลงเองเล่นเองอย่างเงี้ยพวกปุ่มๆเนี่ยเด็กจะชอบนะคะก็ลงทุนได้เลยนะคะตัวนี้คุ้มค่าแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นในฉากตลอดนะคะแล้วลืมพูดถึงก็คือบ้านอีเกียอันนี้เป็นเหมือนแบบเป็น circus ของอีเกียเนาะซื้อเถอะแม่อันนี้ลูกชอบมากเข้าไปแอบเข้าไปซ่อนหรือแบบเอาลูกบอลไปไว้ข้างในอย่างเงี้ยบางทีเขาเริ่มแบบเริ่มคลานเนาะเขาจะคลานแล้วก็ไปแอบแล้วก็แบบมีคนมาตามหาเขาอะไรเงี้ยเขาชอบมากเขาขำสะใจอะไรเงี้ยอันเนี้ยแค่ว่าเป็นสิ่งที่แบบทำให้เด็ก happy ในการเล่นระหว่างวันมากๆนะคะจนตอนนี้ขวบหนึ่งก็คือชอบมากเล่นทุกวันเข้าไปคลานไปแอบก็ work มากของอีเกียนะคะไปซื้อที่อีเกียได้เลยอีกอย่างขอสุดท้ายก่อนจบคลิปนะคะก็คือ ไม้กวาด คืออันนี้เนี่ยแม่ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเด็กเนี่ยพอเริ่มโตแล้วบางคนเนี่ยก็คือขวบหนึ่งเนี่ยสามารถฝึกให้เขาช่วยงานบ้านได้แล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านนะคะ เก็บของนะคะบางทีเช็ดโต๊ะหรือว่าแบบล้างเลิ้งต่างๆอ่ะ
เริ่มฝึกได้แล้วนะฝ้ายเนี่ยก็คือเริ่มฝึกกวาดบ้านแล้วคือไม่ได้แบบเอากวาดสะอาดนะแต่แบบให้เขารู้สึกว่ากวาดบ้านคืออะไรให้เขาแบบกวาดบ้านกวาดบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ซื้อเป็นไซส์ของเด็กมานะ <laughs> น่ารักดีลูกก็คือใช้ประจำเลยนะคะบอกว่ากวาดบ้านเขาก็จะไปกวาดกวาดอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าพวกกล่องอย่างเงี้ยแม่ก็คือจะเปิดนะคะอันนี้เป็นกล่องที่เป็นกล่องใส่ข้าวสารนะแม่มา adapt เอานะคะใครทำตามก็ได้นะเป็นแบบเป็นของ Lock and Lock มั้งหาซื้อง่ายตามโลตัสอะไรเงี้ยแม่ก็เอาบอลมาใส่เก็บพอดีเลยบางทีเล่นบอลเสร็จนะคะแม่ก็จะว่าเก็บแม่ก็คือเอาบอลมานั่งใส่เก็บด้วยกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเล่นแล้วต้องเก็บนะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งนะคะที่แม่ฝ้ายเคยอ่านเจอมานะคะศึกษาเจอมานะคะเขาบอกว่าเด็กนะคะยิ่งเราให้เขาช่วยเหลือตัวเองเป็นเร็วเท่าไหร่นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยยิ่งสบายไวขึ้นเท่านั้นหมายถึงว่าสบายในการสบายใจว่าลูกเราอะช่วยเหลือตัวเองเป็นได้ดูแลตัวเองได้นะคะบางคนนะคะต่างชาตินะคะฝึกให้แบบเด็กตั้งแต่แบบขวบนึงอะ เดินล้างมือเองเลยนะนี่ก็พยายามฝึกอยู่นะก็ จะได้ไหมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะบางทีเราสามารถสอนผ่านการเล่นได้นะคะทำให้เขาดูว่าทำยังไงเล่นแบบนี้ก็ต้องเก็บแบบนี้นะคะหรือว่าเล่านิทานนะคะก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะคะแม่ฝ้ายเนี่ยเล่านิทานมาตลอดตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะแบบจนคลอดมานะคะจนตอนนี้เนี่ยขวบหนึ่งแล้วนะคะก่อนนอนแม่ก็ยังเล่านิทานสม่ำเสมอเลยนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆคุณหมอประเสริฐนะคะเป็นคนที่ฝ้ายตามอ่านเพจตลอดเนาะเขาบอกว่าแม้ว่าลูกเนี่ยอาจจะเดินรอบห้องนะแม่ก็อ่านไปหูเขาฟังแต่แบบตัวเขาไม่อยู่แต่หูเขาฟังนะคะพยายามปลูกฝังการอ่านให้ลูกตั้งแต่เล็กนะคะโตขึ้นไปนะคะไม่ต้องฟอร์สเขาเลยเขาจะอ่านหนังสือเองเลยค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะของเล่นประมาณนี้เนี่ยคือที่รู้สึกว่าเห็นผลนะคือความจริงแม่ฝ้ายมีของเล่นอีกเยอะมากๆที่แบบเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มาพูดนะคะแต่ว่าของพวกนี้ในคลิปเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆทุกสิ่งในคลิปนี้นะคะบางทีก็คือมีแบบค้นหาด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ไปอ่านมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะใน research ต่างๆมานะคะแม่คือแบบเป็นแม่คนที่ตั้งใจในการเลี้ยงลูกมากๆเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝ้ายในการทำคลิปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วคลิปหน้านะคะแม่จะมารีวิวอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ดูจนจบนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ